โอ้โหแล้วจะบีบยังไงไหวทีเนี้ย โอ้โหแล้วจะใส่ยังไงไหว ดู โอ้ยฝากกดติดตามด้วยนะครับโอ้ ทุกคน โอ้โหของจริง ของจริงนะฮะ นี่สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาช้อนหาอีฮวกนะครับคลองนี้เป็นคลองข้างทางนะครับผมเห็นอีฮวกมันยุบยิบยุบยิบยุบยิบเนี่ย ผมยังไม่รู้เลยว่าเป็นอีฮวกอะไรนะครับไปเดี๋ยวพากันไปดูเลยไป เป็นอีฮวกอะไรเนี่ย โอ้โหยุบยิบเลยครับทุกคน โอ้โหดูมาดูนี่ โอ้ อีฮวกอึ่งครับอย่างเงี้ย นี่ เอาเลยจัดเลย ให้คน ไปเลือกเอาดีกว่า <laughs> ว่า เลือกหญ้าเลือกหญ้าให้คนเลือกหญ้าออก โอ้ยยุบยิบยุบยิบเลยทุกคนเห็นไหม โอ้ เต็มเครื่อง อือดู โอ้โหดู อืม โอ้โหเต็มเลย <laughs> อีฮวก ดูดิ ดูดิจะเต็มเครื่องอีกไหมยุบยิบเยอะมากฮะ โอ้ ผมว่าจะมาช้อนตรงนี้อีกทีหนึ่ง แค่นี้ก็เต็มเครื่องแล้วครับทุกคนโอ้โหมันอยู่ฝั่งนี้เนี่ย โอ้ย ของจริง ของจริงนะฮะนี่เต็มเครื่องโอ้ อืม อืม นี่เป็นไงครับผม วิถีชีวิตบ้านๆโอ้โห ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนี่ อืม นี่ โอ้ยฝากกดติดตามด้วยนะครับโอ้ ทุกคน โอ้ของจริง ของจริงนะฮะ นี่ให้แม่เลือกเอา ดู ดู เยอะมากเนี่ย ดูฮะยุบยิบยุบยิบเต็มเลย เอา มา มาตอนมันตอนมันดูดิ จะได้อีกไหม จะได้เยอะอีกไหม มา มาพร้อมๆกันทุกคน จวดจวด โอ้โหแล้วจะบีบยังไงไหวทีเนี้ย โอ้โหแล้วจะใส่ยังไงไหว ดู โอ้ย มา นี่ โอ้ โหตัวใหญ่ทั้งนั้นทั้งนี้ อืม อืม อืมเดี๋ยวอ้อมไปหาเดี๋ยวอ้อมไปหาเพื่อนๆ เดี๋ยวอ้อมไปหาเพื่อนๆ มา ดู ดูพร้อมๆกันพร้อมๆกัน โอ้โห โอ้ยจะทำยังไงไหวแล้วทีนี้ ดูครับยังไงก็ใครที่ถูกใจก็ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ นี่ โอ้โห สุดยอดโอ้โหดู ทุกคน มันเยอะมากฮะ มันเยอะมาก อือหือแล้วมีแต่เรากินดีนะ ไม่มีใครกินฮะในเมือง <laughs> หวานปากและลาบปากอันเนี้ย หืมมุมเลย หัวมุมแล้วก็อ้อมไปหาเพื่อนๆอีกทีนึง มา มา พร้อมๆกัน อีกไหม จวด <laughs> โอ้โหดู หืม ดูครับ นี่ โอ้โหเอาเนื้อวัวมาแลกผมยังไม่ไม่ยอมเลยฮะอันนี้ บอกเลยนี่ นี่ หืม มันอยู่นี่ ฝูงมันอยู่นี่ครับ ฝูงมันอยู่นี่ นี่ มา เดี๋ยวพาไปหาเพื่อนๆนู่นแหละ ไปลุ้นพร้อมๆกัน ช้อนใต้ฮะจะได้ไม่มีหญ้า มา ดูดิจวดไหม จวด ดูฮะ โห เยอะจริงๆ โหยหญ้าก็เยอะจริงๆ นี่ เต็มองค์มือครับ <laughs> ดูครับเต็มองค์มือไหมของแท้ครับผมเต็มเครื่อง อืม นี่แหละชีวิตบ้านๆของเรามีความสุข ไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว เยอะจริง
ตุ้มบ่เบิดเดียวอะ บีนไหม อยู่บ่เบิด
โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูผลงานกันครับอันนี้ เป็นของน้าของผมนะครับนี่ ส่วนอันนี้เป็นของผมนะมาดูใกล้ๆเลยผมจะเทให้ดูฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูครับผม โอ้โหเกือบครึ่งถังสีครับ <laughs> โอ้โหเยอะมากดูครับทุกคน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์ออกไปเลยครับให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่า วิถีชีวิตชาวบ้านวิถีชีวิตบ้านๆเขาอยู่กันแบบไหนเขากินกันแบบไหนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เต็มเครื่อง